ไม่เก้ากราบกราบแล้วเหรอ
เปมอน
เพลงม่อนใช่ไหมเดี๋ยวแม่ดูออกให้มาแม่เปิดให้โดดปิดปอยไหม
เฉิดโดแมว
จบแล้ว
มอน
เดมอนจิ้งจกไหม
ดูมอนโดแมว
เอาเพลงโดเรมอนดี
กราบกราบ กราบกราบไหม
แมงโดแมว
นึกดินึกจะดูอะไรนึก คิดดิ
แม่เป็นเนี่ย
เพลงจิ้งจก
แม่เป็นเนี่ย
ดูอะไรดูการ์ตูน
อืมนึกอยู่นั่นแหละแม่คุณ
ดู โดแมว
นี่ก็จบแล้ว นึกดินึก นึกดินึก ดูอะไร
ดูเนี่ย
นึกก่อน แม่นึกไม่ออกเลยจะดูอะไร
แม่ดูเนี่ย
โดมอน
หนูโดนตัวแล้ว
อ๋อโดมอนนะ นึกดินึก ใช่เปล่า
บ้าไปไม่เจ็
ไม่ใช่อีก ไม่ใช่อีก
มาเป็นเนี่ย
เพลงเนี่ยเหรอ
อืม
ซาลาโอเนี่ยนะ
ตาเต่า
เนี่ยเหรอ
ตาเต่า
ใช่เปล่าดูก่อนนะ
ตาเต่า
อืม ใช่เปล่า
ได้มาแต่
ไม่ใช่อีกแกนึกก่อนนึกดิ นึกนึก
หนึ่ง
เพลงอะไร นึกก่อนเร็วให้แม่จะเปิดให้นึกก่อน
ไม่เปิดเลยจับจับ
ปวดโทรศัพท์ใหม่หรือว่าอยากฟังเพลงกันแน่เดี๋ยวฉัน
มาเพลงก่อน
นึก นึกก่อนนึกให้ได้ก่อน เพลงอะไรนะ มันไม่ต้องดูแล้ว ให้หัว